กราบสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆคนครับ ผมบักเชฟนะครับ จากร้านสเต็กบักเชฟนะครับ มื้อนี้บักเชฟสิมาประกาศให้คุณลูกค้าได้รับทราบนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เชฟสิทำการปิดร้านนะครับ คุณลูกค้าครับ นะครับ เชฟสิปิดตั้งแต่วันที่ 29 ฮอดวันที่ 31 นะครับ แล้วก็สิกลับมาเปิดร้านนะครับ ในวันที่ 1 นะครับ ปีหน้าเลยครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวให้กับคุณลูกค้าได้ทราบนะครับ ช่วงนี้นะครับ คิดว่าพี่น้องนะครับที่ทำงานอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ก็คงสิมีการเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้กลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ พี่น้องครับเนาะ ให้ถึงบ้านถึงครอบครัวอย่างปลอดภัยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆคนเลยกันละกันนะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กราบขอบพระคุณบักอย่างแฮงบักอย่างหลายนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่มาอุดหนุนร้านสเต็กบักเชฟนะครับ ก็เชฟก็เปิดมาปีนี้เป็นปีที่ 3 นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกๆคนนะครับ ลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับ แล้วก็บอกต่อนะครับ ร้านสเต็กบักเชฟก็เป็นร้านน้อยๆนะครับ ธรรมดาธรรมดา แต่ทุกคนก็ให้เกียรติมาทานมากินนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ จั่งใดก็กราบขอบพระคุณนะครับ ในปีใหม่นะครับ ปี 2567 ก็ให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีครับ แข็งแรง มีความสุขหลายๆ มีเงินหลายๆครับ สวัสดีครับ